ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ ริมถนนเลียบชายหาดหาดจอมเทียนนะคะ หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จแล้ว ในคืนวันเคาท์ดาวน์เนาะค่ะเนาะ ก็เลยเดินถ่ายบรรยากาศริมถนน โอ้ยของกินเยอะแยะเลยพี่น้องจ๋า โอ้ยเยอะแยะ มีให้กินตลอดทั้งวันทั้งคืนนะคะ 24 ชั่วโมง 25 ชั่วโมงกันไปเลย แล้วก็เดินถ่ายเก็บบรรยากาศก่อนที่จะ เคาท์ดาวน์มาถึงนะคะ นี่จ้ะ มีของเบ็ดเตล็ดเยอะแยะของ อะไรนะได้ผูกข้อมือมีของเยอะแยะเลยของกินไก่ย่างร้านส้มตำมีทุกอย่างให้เลือกสรรนะคะ ใครหิวตอนไหนก็มาเลยนะคะนี่ มีทุกอย่างใครอยากกินอะไรก็มาเลือกซื้อได้เลย เขาดาวเสร็จหิวก็มากินมาหาซื้อกินได้เลยนะคะทุกคน ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูโอ้ยเยอะแยะเลยจ้ะนี่นะคะเป็นร้านน้ำก็มีเนาะ นักท่องเที่ยวก็เดินไปและกำลังจะพากันไปชายหาดเนาะเพราะว่าใกล้จะถึงเวลาเคาท์ดาวน์แล้วนะคะทุกคน โอ้นักท่องเที่ยวเยอะอีหลีจ้าพี่น้องจ้า สวยงามบรรยากาศยามเย็นยามกลางคืนมันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะ ท่องเที่ยวกินดื่มกินอาหารเย็นทานอาหารเย็นกันเสร็จก็ไปเริ่มนู่นไปเริ่มกองอยู่ที่ชายหาดกันแล้วนะคะ เพราะเขาจะมีการจุดพลุเคาท์ดาวน์กันนะคะทุกคน บรรยากาศคึกคักมากๆเลยนู่นบนท้องฟ้าก็เริ่มมีโคมลอยและโคมไฟเขาจะปล่อยกัน ลอยไป บนท้องฟ้าสวยงามระยิบระยับเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็น ร้านอาหารของโรงแรมที่เราพักอยู่เขาก็มีกิจกรรม วันเคาท์ดาวน์สำหรับนักท่องเที่ยวสำหรับลูกค้าโรงแรมนะคะ ถ้าใครจะเข้าไปก็เข้าได้แต่ว่าเราก็ต้องเสียหัวละ 2,000 ถ้าเขาจะไปจอยด้วยกันนะคะแต่เราไม่เข้าเนาะเราไปทานข้างนอกแล้วเราก็ มาเข้าดาวอยู่หน้าหาดพร้อมกันทุกคนเนาะทุกคนเนาะโอ้ยดูค่ะ โคมไฟก็ลอยขึ้นสู่ชั้นอากาศนะคะ เอาแล้วมาแล้วปุ่มบัมบึมบัมแล้วเริ่มแล้วจ้าพลุมาแล้วพลุ โอ้โหสวยงามจริงๆค่ะ ทั้งสวยทั้งอยากดูทั้งย่านทั้งตกใจเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> โอ้ยอยู่ผู้เดียวละ คนอื่นๆจักเขาอยู่ไซพี่น้องลูกหลานจักอยู่ไซ นี่แหละเจ้าของก็เลยมา ได้จุดพลุมาเบิ่งเขาจุดพลุมาถ่ายคลิปมาเก็บภาพบรรยากาศนะคะทุกคน สวยงามอีหลีค่ะ อะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากๆทั้งย่านเสียงผุกับพองนั่น <laughs> ก็เลยบอกโอ้ย Happy New Year ทุกคนนะคะกำลังพูดไปเนาะ Happy New Year ทุกคนนะคะกันถ่ายคลิปเอาไว้เลยส่งไว้ให้คุณสามีด้วย สวยจริงๆค่ะทุกคนสวยมากเลย นะงามหลายค่ะ ตื่นตาตื่นใจทั้งย่านเสียงพลุกับย่านเนาะทั้งอยากได้ เก็บบรรยากาศไว้ก็อยากเก็บเนาะ ก็เนาะโอ้ยเสียงดังอีหลีค่ะ คนกะหลายเนาะเขาก็ Happy New Year กันทั่วชายหาดเลยทั่วริมชายหาดเลยนะคะเนี่ย คนหลายอีหลีจ้ะพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งดูอุ้ย มองไปทางใดก็มีแต่คนค่ะล้นชายหาดเปิดเลยจ้าเบิ่งดูเบิ่งดู นั่นนะคะโอ้ยงามหลายเนาะ พลุของโรงแรมเขาก็มาจุดอยู่หน้าชายหาดนี่แหละเนาะเขาก็บ่จุดไกลโรงแรมนะคะเขาบ่จุดภายในโรงแรมแต่เขาออกมาจุดหน้าชายหาดนี่คือกันนะคะ เนี่ยค่ะจุดกันบึ้มบั่มบึ้มบั่มสนั่นไปเลย ทั้งพลุทั้งดอกไม้ไฟนะคะ หลายค่ะงามค่ะ เนาะ นี่ก็เก็บเอาบรรยากาศแบบ เต็มที่เลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> ทางนี้ก็ฝั่งเป็นฝั่งทางโรงแรมนะคะ โรงแรมเราก็อยู่นี่ขวามือนี่อันนี้เป็นคอนโดนะคะซ้ายมือเป็นโค้งๆนี่เป็นคอนโดที่อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมที่เราพักนะคะ เขาก็จุดกันโอ้โหสนั่นหวั่นไหวเลยจ้า คืนวันเขาดาวเนาะใครๆก็อยากมีส่วนร่วมมีส่วน ในวันเขาดาวเนาะ ใครมีโอกาสก็ไปนะคะทุกคนสวยงามอีหลีจ้ะบ่ว่าแต่อยู่ไสเนาะ เขาดาวก็เป็นปีใหม่แล้วเราก็ ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ ปีใหม่ทุกๆคนเนาะมีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะเอ้ยโคมลอยก็สวยงามอีหลีค่ะลอยล่องไปตามสายลมบนอากาศเนาะ เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มีต้นตาลเป็น อะไรนะเป็นวิวเป็นบรรยากาศให้ยังงามเลยค่ะนี่ตอนนี้ก็กำลังเดินไปเราก็เดินตามกันไป รู้จะไปไหนกันก็ยังไม่รู้เลย <laughs> ไปกันเอ้ยสวยงามอีหลีจ้ะ บรรยากาศคนก็โอ้ยนักท่องเที่ยวก็หลายนะคะเบิง เบิงเบิงโอ้ยนักท่องเที่ยวก็บางคนก็นั่งอยู่เบิดคืนล่ะค่ะมองนี่ชายหาดเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันบ่เสียตังค์เนาะกลางคืน พวกอัน ที่เขากางเต็นท์กลางคืนเขาก็เก็บเต็นท์เนาะให้พนักงานให้ นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์นั่งเองได้เลยนะคะแต่ตอนกลางวันเขาก็สิกางเต็นท์กางผ้าใบนะคะเนาะไอ้กางร่มผ้าใบเนาะค่ะเนาะมันก็สิเต็มเขาก็สิบ่มีหม่อง ให้นั่งให้ยืนกันแต่ตอนนี้กลางคืนเขาก็เก็บหมดแล้วพอค่ำลงเขาก็ เก็บเบิดนะคะเนาะโต๊ะเต็นท์ผ้าใบที่นั่งอยู่ริมหาดนะคะ มันก็จะมีพื้นที่ โล่งให้นักท่องเที่ยวได้มาทำกิจกรรมเขาดาวกันยามกลางคืนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะพลุดอกไม้ไฟกันยังจุดกันบึมบั่มบึมบั่มอยู่โอ้ยพี่น้องจ๋า ละลานตาเลยค่ะ มันก็เป็นปกติเนาะเคาท์ดาวน์ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาภายในโรงแรมแล้วเนาะค่ะเนาะภายหน้าโรงแรมเนาะ เขาก็จัดกิจกรรมคือกันนะคะแต่เขาบ่ได้เข้าไปเพราะว่า เขาบ่ได้เสียเงิน 2,000 บาทนี่ค่ะโรงแรมของเราก็มี2ตึกนี่ตึกแรกตึกข้างหน้า แต่เราจะพักอยู่ตึกข้างหลังนะคะนี่ตึกนี้ก็เป็นตึกโรงแรมของเราที่เราพักอยู่2 คืนเนาะค่ะเนาะ มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจบ้างอะไรบ้างเนาะก็ว่ากันไป ไป holiday ก็ holiday นี่ก็คือป้ายโรงแรมของเราที่เราพักอยู่นะคะทุกคน เดินเข้าไปข้างหน้าโรงแรมกันแล้วตอนนี้ มีศาลพระพรหมตั้งอยู่ข้างหน้าโรงแรม ตอนนี้เราก็เดินเข้าโรงแรมแล้วจ้า เดินไปก็ไหว้ขอพรศาลพระพรหมขอให้ปกปักรักษาคุ้มครองให้ลูกปลอดภัยให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงก็ว่ากันไปเรามาพักอาศัยอยู่เนาะ <laughs> นี่แหละค่ะ บรรยากาศบางคนก็เดินเข้าบางคนก็เดินออกเนาะแต่เราก็เหนื่อยแล้ว แล้วก็เดินเข้าไปพักในโรงแรมกัน มันก็ค่ำแล้วเนาะก็เที่ยงคืนกว่าแล้วจะตีหนึ่งแล้วเนาะก็เลยเขาดาวมันก็เที่ยงคืนแล้วเนาะ นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศ โรงแรมที่เรามาพักกันที่หาดจอมเทียนเนาะค่ะเนาะทุกคน ก็นี่แหละก็มี นักท่องเที่ยวก็ยังไม่หลับไม่นอนกันอยู่นะจอมเทียนพาลบีช โฮเทลรีสอร์ทใหญ่มากเลยจ้ะ ใหญ่ก็เป็นโรงแรมเก่าแก่ของจอมเทียนนะคะเนาะ โรงแรมเก่าแก่ของจอมเทียนนักท่องเที่ยวก็มีหลากหลายเนาะส่วนมากก็จะเป็น พี่จีนนะคะเยอะมาก ทัวร์จีนจะลงเยอะนะคะ มาทิ้ง2คันรถบัส3คันรถบัส โรงแรมนี้เขาก็มีร้านอาหารร้าน ที่ทำอาหารเช้า2ที่นะคะ ก็ตกแต่งประดับด้วยสวยงามมากเลยค่ะเนี่ย โคมไฟเซนเดเรียเขาสวยจังเลย นี่บริเวณนี้ก็ ที่ทานอาหารเช้านะคะสำหรับทานอาหารเช้าต้นคริสต์มาสกับประดับก็ยังอยู่นะคะ ที่เราก็กำลังจะเดินไปหน้า front แล้ว ไว้สำหรับมาเช็คอินเช็คเอาท์อะไรก็ว่ากันไปนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ ทานอาหารเช้านะคะทานอาหารกลางวันก็ได้นะคะที่บุฟเฟ่อาหารเช้าก็มีตรงนี้นะคะ ใครจองอาหารเช้ามาด้วยก็มา ภายในโรงแรมเขาก็มีโต๊ะสนุกนะคะแต่ว่าเราก็ต้องเสียเงินนะคะฝาขวามือก็มีฝั่งโต๊ะสนุกเราก็ไม่ถ่ายเนาะ ซ้ายมือก็จะมีโบว์ลิ่งลานโบว์ลิ่งใหญ่มากเลยค่ะโรงแรมนี้ตอนนี้เราก็เดิน ไปที่ตึกของเราเราไม่ได้อยู่ตึกหน้าเราอยู่ตึกหลังเนาะห้องพักเราอยู่ตึกโซนหลังนะคะ ก็จะมี2ตึกจ้ะทุกคนก็ใช้เวลาเดินนิดนึงออกกำลังกายเนาะ เดินเดินไป นี่นะคะ กว้างมากมีโถงใหญ่ที่ให้นั่ง แล้วก็จะมีร้านอาหารอินเดียอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ร้านอาหารอินเดียก็ใหญ่ เหมือนกันนะคะ แต่เราไม่ได้เข้าทานเนาะ เราก็ไปทานข้างนอกค่ะ นี่ บรรยากาศภายในโรงแรมเราก็มาถึงลิฟต์แล้ว แล้วก็จะกดลิฟต์ขึ้นไปชั้นที่เราอยู่เนาะเราอยู่ชั้น 5เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อยู่ในลิฟต์แล้ว ขึ้นไปพักผ่อนได้แล้ว สวัสดีปีใหม่ทุกคนตัว <laughs> เก็บบรรยากาศเนาะ นั่นแหละค่ะก็ในวันที่เรามาท่องเที่ยวเราก็เก็บบรรยากาศเอาไว้หลายๆเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ขึ้นมาถึงแล้วนี่ชั้น 5ที่เราอยู่นะคะ นี่แหละค่ะชั้น 5ของเรา เดินไปถึงหน้าห้องแล้วนี่ห้องเราก็อยู่ไม่ใช่ห้องนี้นี่ห้องเราก็อยู่ห้องถัดไปนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นำในเด็กค่ะเด้อขอให้มีความสุขทุกๆคน สุขภาพแข็งแรง